มาถึงแล้ว วันนี้เรามากันที่จังหวัดร้อยเอ็ด ค่ะแล้วก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะ เราก็ต้องมาหาอาหารรองท้องกันก่อนค่ะ ข้าวต้มปลา เมื่ออิ่มท้องแล้วนะคะ เราก็มากันที่วัดมหาธาตุจังหวัดยโสธรนั่นเองค่ะ จังหวัดยโสธรนะคะ ห่างจากตัวสนามบินร้อยเอ็ดประมาณ หกสิบสาม กิโลนะคะ และที่นี่นะคะจุดเด่นก็คือได้บรรจุอัฐิของพระอานนท์นะคะ แห่งเดียวในประเทศไทยนั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเรามากันที่พระธาตุตาดทองหรือพระธาตุถาดทองนะคะ หรือที่เราจะรู้จักกันใน นิทานพื้นบ้าน กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นั่นเองนะคะ ซึ่งประวัติการสร้างธาตุแห่งนี้นะคะ แตกต่างไปจากธาตุอื่นๆที่มักจะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะคะ แต่ที่นี่นะคะเป็นนิทานพื้นบ้านเล่าว่ามีชายหนุ่มชาวนาที่ทำนาทั้งชีวิตเนี่ยวันหนึ่งนะคะเขาออกไปไถนาแล้วก็หิวข้าวมากเลยนะคะ แล้วแม่ของเขาเนี่ยมาส่งข้าวช้าแล้วเขาเห็นว่าในกล่องข้าวของแม่เขานะคะกล่องนิดเดียวนะคะ ก็เลยเกิดความโมโหหิวนะคะฆ่าแม่ของตัวเองเนาะพอกินข้าวไปแล้วเขาก็กินไม่หมดนะคะ เห็นว่าเฮ้ยบิดาของเอ้ยมารดาของเขานะคะ เออได้นอนเสียชีวิตลงแล้วรู้สึกเสียใจเลยมาสร้างพระธาตุกล่องข้าวน้อยแห่งนี้ เพื่อเป็นการชดใช้บาปกรรมของเขานั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาแวะคาเฟ่นะคะ เก๋ๆชิคๆเนาะที่ย่านโอทาวของยโสธรนะคะ ที่นี่มีร้านที่ชื่อว่าร้านวาชิโอทาวนั่นเองค่ะ มีความผสมผสานระหว่างความเก่าและความโมเดิร์นในตัวอาคารเองนะคะ โดยเจ้าของร้านเองนะคะ ก็บอกกับอันว่าที่นี่นะคะเป็นย่านเมืองเก่านะคะ ก่อนที่จะมีการตั้งเมืองยโสธรขึ้นมาซะอีกค่ะ ก็ถ้าใครผ่านมาแถวยโสธรก็สามารถเข้ามาแวะเช็คอินถ่ายรูปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเรามาต่อกันที่ วัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิวราราม ตำบลผาน้ำย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งจะเป็นเส้นทางที่เราจะวกกลับเข้ามาที่พักของเราที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ต้องบอกว่าที่วัดนี้นะคะเป็นการผสมผสานศิลปะร่วมสมัยระหว่างภาคกลางและภาคอีสานนะคะ เป็นการผสมกันระหว่างพระปฐมเจดีย์และพระธาตุพนมนั่นเองนะคะ ใช้งบก่อสร้างถึงปัจจุบันกว่า สามพัน ล้านบาทแล้ว โดยสร้างบนพื้นที่ หนึ่งร้อย กว่าไร่นะคะ และต้องบอกว่ารวมยอดทองคำเนี่ยใช้ทองคำหนักถึง สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทหรือประมาณ หกสิบ กิโลกรัมนั่นเองค่ะ โดยด้านในนะคะ ก็จะเหมือนเจดีย์อยู่บนวิมานแดนสวรรค์อะไรประมาณนี้เลยค่ะ พระมหาเจดีย์ชัยมงคลนี้นะคะ สร้างมานานกว่า สิบแปด ปี จนปัจจุบันนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยค่ะ ชั้นบนสุดเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุและพระสาวกนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เข้าสู่ที่พักของเราที่แม่อรวิลเลจรีสอร์ทจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะ โดยที่พักของเรานะคะก็ห่างจากพระมหาเจดีย์ชัยมงคลประมาณ เก้าสิบสาม กิโลเมตร และห่างจากสนามบินร้อยเอ็ดประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปที่เจดีย์มหามงคลบัวค่ะ โดยที่นี่นะคะสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ของพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนั่นเองค่ะ โดยจุดประสงค์ก็เพื่อเป็นสถานที่เผยแพร่ธรรมะและปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธาในหลวงตามหาบัวนั่นเองค่ะ และก่อนเดินทางต่อนะคะ เราก็มาแวะเช็คอินกันที่ White House Cafe and Studio ค่ะ โดยที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยแถมเค้กกล้วยหอมก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ จากนั้นเรามากันที่วัดป่ากุงบุโรพุทโธแห่งแดนอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เจดีย์หินทรายวัดป่ากุงหรือวัดประชาคมวนารามนะคะ เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ทำจากหินทรายธรรมชาติ เป็นแห่งแรกในประเทศไทยเลยค่ะ นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนสถานที่สวยงามและยิ่งใหญ่นะคะ โดยจำลองแบบนะคะ การก่อสร้างมาจากบุโรพุทโธประเทศอินโดนีเซียค่ะ จากนั้นนะคะเรามาแวะทานอาหารอีสานกันที่ร้านตำกระเทยค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่นะคะ อาหารอร่อยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะหาร้านอาหารอีสานที่ไหนถ้ามาที่นี่นะคะ ก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะตำกระเทยนั่นเอง ค่ะและตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ หอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะที่จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่กลางเมืองร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะ โดยทางนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดนะคะได้กล่าวไว้ว่าโครงการก่อสร้างหอชมเมืองรูปทรงโหวตนะคะจะก่อสร้างเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะโดยความสูงของอาคารนะคะจะมีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเอ็ดเมตรนะคะก็ซึ่งตรงกับชื่อของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับทริปนี้หนึ่งคืนสองวันยโสธรและร้อยเอ็ดนะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้อันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย